สวัสดีครับใครเข้ามาเป็นคนแรก โอเคได้ยินเสียงตัวเองอยู่นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตแชร์เข้ากลุ่มแป๊บหนึ่ง ใครมาแล้วฟังเพลงรอไปก่อนนะครับ
ดี เจ เอส อาร์ ดอท คอม
แป๊บหนึ่งนะฮะใครที่เข้ามาสวัสดีคุณรุ้ง <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอแชร์ลงกลุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงกดหนึ่งให้หน่อยฮะ อืมนะฮะอย่างที่โพสต์ไปตอนเย็นนะครับ อ่าโอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกคนนะครับ อ่าโอเค นะวันนี้เรามาทำความรู้จักสวัสดีอาทิตย์กาวิเต มีแอปหรือยัง โหลดแอป Youpik เลยครับเดี๋ยวกันนะขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งไม่เห็นป้ายวันนี้ อ่าโหลด Youpik ครับใส่รหัสสามแปดวันนี้ ก่อนเราที่จะมาแกะของเรามาโฆษณาเลยก่อนเนาะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง ทำ prop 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 <laughs> จัด prop หน่อย <laughs> ให้มันดูน่ารักน่ารัก จะได้เข้ากันหน้าหน่อยนึง <laughs> อ่าวันนี้มีโปรสี่เก้าเก้านะฮะ วันนี้ Youpik ใครที่โหลด Youpik และอยากจะเป็นสมาชิก Youpik นะครับ ซื้อของและได้เงินคืนนะฮะ อ่าวันนี้มีจัดโปรสี่เก้าเก้าอีกแล้วนะฮะ ซื้อของชิ้นแรกย้ำอีกครั้งว่าไม่ใช่การลงทุนไม่ใช่การสมัครสมาชิกแต่เป็นการซื้อของมาใช้นะอย่างที่ผมบอกว่า เอ๊ะ แต่ของน่าจะหมดไปแล้วเมลาเคลีย ผมได้แถมโฟมในเซตก่อนนะครับ นะ แล้วก็สี่เก้าเก้าวันนี้ของนี่หมดไปแล้วนะฮะหมอน หมอนที่ผมใช้อยู่ จากสยามลาเทค หมอนนี่ก็คือมันดูนิ่มๆนะฮะหมอนยางพารา แต่เวลานอน บอกเลยว่ามันรับน้ำหนักได้ดีคือมันไม่ยุบเหมือนนุ่นมันไม่ยุบเหมือนเขาเรียกว่าอะไร แต่ตอนนี้มีเก้าเก้าเก้า นะ Double Slope นะครับ นี่ใช้อยู่หลายเดือนละ <laughs> แต่นั้นซื้อมาแพงบอกไว้ก่อน โอ้แล้ววันนี้เขาขายคู่หกเก้าเก้าอ่ะ โอ้ สามร้อยห้าสิบ ถูกนะฮะแล้วได้เงินคืนอีกต่างหาก นอนนอนให้ดูเลยไหม <laughs> เดี๋ยวเราค่อยมาแกะอันนี้ ยังไม่ได้แกะเลยฮะเอามาเมื่อกี้ นอนไม่มียุบนะครับเห็นผมตัวใหญ่ๆแบบนี้ คือมันนอนมันเหมือนมันมันจะยุบแต่มันไม่ยุบนะบอกไว้เลย นะ ใครคิดว่าหมอนยางพาราแบบนิ่มๆเนี่ยนะแล้วมันจะยุบมันไม่ยุบนะฮะขอบอก เดี๋ยวขอไปดูในกลุ่มแป๊บหนึ่งนะ อืมมันแชร์ไปยังไงนี่ไปแชร์ในเป็นในไลน์เนี่ย อ๋อโอเค แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ได้ไหมเนี่ย อ่ะโอเค ย้ำอีกครั้งว่าหมอนหมอนที่ท่านเห็นอยู่เนี้ยนะครับเป็นหมอนยางพารานะครับ ดูเหมือนมันนิ่มๆตอนนี้ ซื้อเป็น Youpik Choice นะฮะเก้าเก้าเก้า เป็นสมาชิกแล้วก็ได้หมอนดีๆไปใช้นะครับ นิ่มมาก แต่ว่า นอนแล้วไม่ยุบนะขอบอก เหมือนใครบางคนบอกว่าใช้แล้วจะยุบเหมือนฮะเหมือนเหมือนแบบ ใช้แล้วอาจจะยุบอย่างเงี้ยไม่ยุบนะครับ รีบสมัครเข้าไปแล้วไปซื้อเลยครับตอนนี้นะครับรีบโหลดแอปครับแล้วใส่รหัส <coughs> อ่ะวันนี้อย่างที่บอกครับนะครับ เอ่อโหลด Youpik เสร็จแล้วก็ใส่รหัสเข้าใช้งานใส่รหัสคำเชิญนะสวัสดีครับจอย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 นี่ใครเอ่ย <laughs> ปกติไม่เคยมี <laughs> วันนี้มีนักเรียนการเวลาแอบดูห้องนอนครู <laughs> ผู้ใดกดไลค์ คือผมเป็นคนแพ้แพ้ฝุ่นแพ้อากาศนะครับก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นกันไรฝุ่นอย่างหมอนยางพาราผ้าปูที่นอนก็ต้องกันไรฝุ่นนะฮะปลอกหมอนกันไรฝุ่นทุกอย่างกันไรฝุ่นหมดนะครับนะที่นอนก็เป็นที่นอนยางพารานะครับ นะขอบอกเลยว่านี่ซื้อมาเป็นหมื่น <laughs> แต่ในสยามราเทคของเรารู้สึกตอนนี้ราคาถูกมากนะครับก็กินน้ำก่อนแล้ววันนี้ที่จะมาแกะกันก็คือตัวนี้ เอาตรงๆตั้งแต่เปิดเทอมมายังไม่ได้ทำความสะอาดเตียงเลย เดี๋ยววันนี้จะมาทำความสะอาดเตียงโชว์นะฮะ นี่ฮะบอกแล้วว่ายังไม่ได้แกะ มาใหม่แล้วเมื่อกี้เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานนะครับแล้วก็มาก็มากินข้าว นะไม่ใช่กินข้าวสิแล้วก็บอกกินยำ เนี่ยของเพิ่งมาส่งเย็นนี้นะครับ นะเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ราคาเจ็ดเก้าเก้าได้เงินคืนเท่าไหร่ขอดูก่อน เดี๋ยวไม่ชัวร์นะครับ ใครอยากรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์ไปดูหน้าเฟซผมนะครับ เท่าไหร่เอ่ย ได้เงินคืน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แปดร้อยนะฮะค่าส่งอีกเจ็ดสิบเก้าบาทได้เงินคืนสามสิบบาทเอามันได้คืนก็ยังดีอ่ะนะครับ นะโอนเข้าทุกวันพุธนะครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาแกะโชว์ดูนะฮะ ไม่รู้ว่าเสียงจะดังหรือเปล่านะไม่เคยใช้นี่ ทำไม ถามว่าความจริงแล้วผมมีก็มีเครื่องดูดฝุ่นนะทำไมไม่ใช้เครื่องดูดฝุ่นทำไมต้องซื้อเครื่องดูดไรฝุ่น นะฮะมันต่างกันตรงที่ว่าเครื่องดูดฝุ่นมันก็คือดูดฝุ่น แต่เครื่องดูดไรฝุ่นมันก็คือดูดไรฝุ่นนะ เอายังไง คือ มันมีอ่า แกะยากจัง มันมีหลอดแสงอาทิตย์ครับสำหรับในการฆ่า เชื้อไรฝุ่นนะครับ นะเพราะฉะนั้นหลายคนบอกเอ้มีเครื่องดูดฝุ่นแล้วจำเป็นต้องซื้อ นะฮะเครื่องดูดไรฝุ่นด้วยเหรอนะครับ จำเป็นสิครับ เออลืมกดนะกดสักหน่อย อืม ไม่ยำอ่องอรไทยยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ แล้วมันใช้ยังไงเนี่ย เราก็จะมาสุ่มๆกันนะฮะ นี่ มีอะไรมาให้แค่นี้เองเหรอ และมีแปรง ไม่มีอะไรเลย ได้ยินเสียงใช่ไหมเดี๋ยวขอเร่งได้ยินเสียงตัวเองก็ก่อนนะ โอเค <laughs> นะฮะก็มีตัวเนี้ยนะครับ เขาบอกว่าไอ้ตัวแกนมันเนี่ยมันถอดล้างได้ด้วยโอ้โห มีและมีที่ปัดฝุ่น เวลาแกะออกนี่นะเห็นตามคลิปนะ นะ ดูดเสร็จ แล้วเอาอันนี้ออกมาปัดฝุ่นแกะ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 และเอาไปล้างเอานี่ไปล้าง อันนี้เป็นถังฝุ่นของเขาน่าจะจุอยู่ที่ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรเนาะ เนาะไม่รู้เดาเอา ไม่สองก็สามนี่แหละใหญ่อยู่นะ นั่นใส่สายละ <laughs> ยางปีน <laughs> โอ้ตายแล้วเมื่อกี้ดึงออกจะได้น่ะ ใส่ทางไหน ใส่ทางนี้ใช่ไหม แล้วตอนดูดมันดูดยังไงอ่ะ เอามันดูดจากข้างล่างขึ้นไปนี่นี่นี่รูดูดอ้าวรูดูดมันอยู่ไหนวะ อยู่นี่เนาะน่าจะใช่ละใส่เข้าไป นะครับแล้วนี่มันมีหลอดแสงอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะฮะ และนี่เป็นปุ่มแบบนวดนวดนวดนะ มันมีหลอดแสงอาทิตย์ก็คือไว้สำหรับฆ่าเชื้อ นะ อ่ะมาเรามาดูดฝุ่นกัน ไม่แน่ใจว่าเสียงจะดังไหมนะฮะ มันดูดเข้าทางไหนอ่ะ ดูดเข้าทางไหน อ๋อดูดเข้าตรงนี้รูตรงนี้นะฮะมันมีลิ้นอยู่ เวลาลมเข้ามันก็เข้าเวลาฝุ่นฝุ่นมันจะออกไปได้มันจะมีลิ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้ใส่ทั้งปีน มาเริ่มกันเลยวันนี้จะทำความสะอาดห้องให้ดู <laughs> ไม่มีของแจกวันนี้ครูบอล <laughs> วันนี้แกะโชว์อย่างเดียวนะฮะ ดูดห้องโชว์ นี่ได้ของใหม่ ดูดให้หมดวิ ลืมมาที่ ดันปลั๊กออก ฟังเสียงก่อน เออก็ไม่เท่าไหร่เนาะ อ่ะ แล้วแสงอาทิตย์อยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วเราต้องเปิดแสงไหมอ่ะ เราต้องเปิดไหมหลอดไฟอ่ะ แสงอาทิตย์ทำงานตอนไหนเนี่ย อ๋อนี่ไง เวลามันทาบลงไปปั๊บแสงมันจะขึ้น นี่ถ้าเอาออกแสงมันไม่ทำงานนี่ นี่ฮะ เวลาเราทาบลงไปมันมีแสงขึ้นมา มันจะฆ่าเชื้ออุ้ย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  เห็นไหม นี่ฮะ ถ้าเรากดเฉยๆมันไม่ขึ้น นี่มันจะมีแสงมาอย่างนี้นะฮะ มันจะฆ่าเชื้อไปด้วย ดูด ดูด ตายไรฝุ่นต้องตาย อุ้ย <laughs> มา อ่ะนะฮะ ดูผมไปนี่ตุ๊กตุนตุ๊กตาดูดให้หมด ทำไมไม่ขึ้นนะไฟ อ๋อ อืม ดูดให้หมดดูดให้หมด อ่านะฮะเราจะมาดูดไรฝุ่นกันนะครับ อืม นี่ไหมถ้ามันทาบแบบสนิทปั๊บแสงมันจะขึ้น ถ้าไม่ทาบสนิทแสงมันไม่ขึ้นนะฮะ หมอนมีสามใบฮะมีหมอนคู่ฮะแต่ไม่มีคู่นอนฮะใครจะมานอนด้วยไหม <laughs> อะไรอยู่ในนี้ คือเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาเราก็เอาไปดูดพื้นบ้านนะครับแต่ว่าที่ดูดไรฝุ่น เราก็มาดูดที่นอน เราอย่ามาใช้ปนกัน เลยต้องสั่งมาใหม่ แปดร้อยถือว่าไม่แพงนะครับผมว่า ว่าแต่ได้ยินเสียงกันไหมเนี่ย ได้ยินเสียงผมหรือได้ยินเสียงเครื่อง เดี๋ยวขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับไปอ่านข้อความนะฮะใครจะพูดอะไร เหนื่อย ขอทำความสะอาดแป๊บนึง ไหนๆก็ไหนๆเอาให้เกลี้ยง เราต้องฆ่ามันไรฝุ่น โอ้โดเรมอน ยิด ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงผมหรือว่าได้ยินเสียง หมอนก็ Youpik อ่ะครับผม ฆ่าเชื้อให้หมด พักแป๊บ เหนื่อย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะฮะขอดูผ้าห่ม ดูด้านในดีกว่า เพราะเราต้องห่มมันข้างใน ถ้าเวลาดูดแล้วมันจะมีแสงขึ้นอย่างนี้ฮะ แสดงว่ามันทำงานเห็นไหมฮะ แปลว่าหลอด ยู วี ทำงานเราก็ฆ่าเชื้อไปในตัว ใน ผ้าห่มโดเรมอนเรา แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โอ้โอ้ดูผ้าห่ม เฮ้ยมันอุ่นเลยนะเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเปิดแสงธรรมดาแล้วเนี่ย มันเปิดจนให้แสงให้อุ่นอ่ะ เออไม่รู้มันจะใช้ได้กี่นาทีปกติถ้าเป็นเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปอ่ะ มันดูดแล้วมันจะ เวลามันร้อนมันจะตัด เราลองเลยดีไหมมีประกันเจ็ดวัน <laughs> ดูผ้าห่ม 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 ดูตุ๊กตาได้ไหม ไม่ได้หมีบราวน์นี่ หมีบราวน์ข้างๆนะ ดูไม่ได้ เออเราต้องทำให้มันแบบสนิทสนิทมันถึงจะฆ่าเชื้อโรคได้ อุ้ยเหนื่อย หลายคนอาจจะบอกว่าเออผ้าห่มไม่เข้ากับหน้าตา <laughs> ฆ่าเชื้อผ้าห่มแป๊บ ช่วงนี้ไม่มีแดด ฝนตกเอาไปตากไม่ได้ นะครับ ดูดฝุ่นดีกว่า นะครับ ดูฆ่าเชื้อ นี่ฮะถ้าแสงมันออก นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ ถ้ามันดับก็คือไฟไม่ทำงาน มันก็อุ่นเลยนะฮะ โอ้ดีดีดี ถือว่าผ่าน ว้ายพอละ คืนนี้นอนหลับสบาย เหงื่อแตกเลย <laughs> สวัสดีครับคุณธันวา สวัสดีครับพี่ตาล สนใจที่ดูดไรฝุ่นไหม ว้าเหงื่อปุ หัวล้านไว้เอาเอาผมลงก่อน อ่ะใครอยากได้รุ่นนี้นะฮะ Deerma Deerma CM แปดร้อย ไปกดดูที่หน้า Facebook ผมนะครับ นะครับ นะซื้อมาใช้แล้วได้เงินคืนด้วย นะครับวันนี้มีโปรสี่เก้าเก้าคุณไปซื้อเป็นสมาชิกก่อน เหมือนกับปลากระเบนเลยอ่ะ เหนื่อย ยังไม่เสร็จนะเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์เสร็จ ค่อยไปดูดซ้ำอีกทีนึงจะเอาผ้าห่มให้มันร้อนๆย้ำอีกครั้งว่าช่วงนี้หน้าฝนนะฮะเรามันมันตากแดดไม่ได้อะ มันมีหลอด ยู วี อยู่ตรงเนี้ยนะฮะอ่ะใช้ให้ดูอีกรอบนึงก็ได้ว่า เวลาหลอดมันจะทำงานเนี่ยคือเราเอามือไปแตะมันไม่ทำงานนะฮะ มันจะทำงานเมื่อนี่ แปะไปปั๊บเห็นไหมฮะมีแสงเนี่ย ถ้าออกปุ๊บไม่ทำงานนะฮะ ไหนๆก็ดูแล้วดู ตรงท้องมันด้วยเห็นไหมฮะ แสงมันทำงาน อืม โอ้ยเหนื่อย เฮ้ยอิด <coughs> คือเวลาเราจะใช้อะไรเราก็ต้องซื้อเออไม่ใช่เราจะขายอะไรเราต้องใช้ก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะว่าเราโกหก เพราะฉะนั้น เพื่อนบอกว่ามีอุปกรณ์หลายอย่างจังเลยอย่างนี้คือบอกเลยว่า คือผมไม่ชอบที่แบบจะมามโนนั่งเทียมขายนะครับ คืออยากจะขายอะไรก็ต้องใช้ก่อนนะแต่บางอย่างอย่างแอร์ที่บ้านก็ใช้ ที ซี แอล แต่อันนี้มันติดก่อนละนะฮะ ที่โรงเรียนมันติดก่อนละนะครับ อ่ะนะครับใครอยากจะได้เครื่องดูดไรฝุ่นแบบนี้นะครับแปดร้อยบาทเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าค่าส่งเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ไปดูหน้าเฟซเอา นะโหลดแอป Youpik แล้วใส่รหัสข้างบนครับ สามแปดเก้าเจ็ดสองแล้วไปกดคลิกลิงก์เลยนะฮะ นะฮะ อุ่นเลยนะเนี่ยอุ่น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  นะมีหลอดแสงอาทิตย์เพราะตัวนี้ย้ำอีกครั้งว่า เอ่อเครื่องดูดไรฝุ่นกับ เอ่อเครื่องดูดฝุ่นธรรมดามันต่างกันตรงที่ว่าเครื่องดูดฝุ่นธรรมดาเราเอาใช้สำหรับดูดพื้นแต่เครื่องดูดไรฝุ่นเราสำหรับเครื่องนั่งเครื่องนอนโซฟาอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นคนที่แพ้ฝุ่นอย่างผม นะฮะเครื่องกรองอากาศก็ต้องซื้อนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันมันลำบากนิดนึงนะไม่แน่ใจว่ามีใครจะเป็นละไม่เป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับ นะเพราะฉะนั้น มันก็ต้องลงทุนกันหน่อยแต่ถามว่าแพงไหมมันไม่แพงเลยนะฮะนะกับราคาแค่นี้นะครับ ขอดูก่อน นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นใครอยากได้เดี๋ยวไปดูที่หน้าเฟซนะครับนะเดี๋ยวถ้าจบไลฟ์แล้วกลับไปดูแล้วก็กดที่ลิงก์ซื้อได้เลยนะครับอย่าลืมโหลดแอป Youpik ก่อนนะฮะใส่รหัสสามแปดเก้าเจ็ดสองนะครับ วันนี้มีโปรสี่เก้าเก้าไปสมัครซะแล้วคุณจะได้เงินคืนถ้าคุณไม่สมัคร เงินมันก็เป็นของผม <laughs> หรือใครที่เป็นสมาชิก Youpik อยู่แล้วก็เข้าไปซื้อได้เลย นะฮะอันนี้หรือใครจะ เข้ารหัสผมนี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสองสี่ รหัสข้างบนเป็นรหัสน้องสาวนะครับ พอแล้วไหมครึ่งชั่วโมงเหนื่อย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วตอนนี้เหนื่อยอ่ะ <laughs> มีใครอยากจะถามอะไรไหมฮะ มีใครมีคำถามไหมฮะ สวัสดี Princess Crescendo นะฮะ อ่ะอยากจะเป็นสมาชิก Youpik ซื้อของได้เงินคืนนะฮะวันนี้โหลดแอป Youpik ครับใส่รหัสคำเชิญสามแปดเก้าเจ็ดสองนะฮะวันนี้มีโปรสี่เก้าเก้า ยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบเก้านี้นะครับซื้อสินค้าสี่เก้าเก้าก็ได้เป็นสมาชิกนะครับ นะรับเงินคืนซื้อสินค้าทั้งแอปได้เงินคืนแล้วเตรียมรับดิวหนึ่งบาททุกสิบโมงและสิบเอ็ดโมงแล้วก็วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี้สินค้าฮอตดิวนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะอย่าลืมนะครับ ซื้อที่ไหนก็ซื้อได้เหมือนกันแต่ซื้อแล้วได้เงินคืนมีที่ Youpik อย่างเดียวนะฮะแอปอื่นให้ไม่ได้เท่ากับ Youpik ก็บอกบอกไว้เลยนะครับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเหนื่อยอิดอิดใบอิดเหงา <laughs> นะเอาแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ